3ราศีนี้นะคะบอกเลยว่าปี66นะจะเป็นปีที่มีวิแววมีคนสนับสนุนมีโอกาสมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ3ราศีนี้ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดนะคะไม่ผิดไม่พลาดอย่างแน่นอน เพราะ3ราศีนี้จะถูกนะคะดวงดาวดวงหนึ่งค่ะเป็นดวงดาวแห่งความมั่งคั่งเป็นดวงดาวที่มาโอบกอดคุณเป็นดวงดาวที่มาอุ้มชูคุณนะคะมันจะไปตกอยู่ที่3ราศีนี้นะคะราศีแรกค่ะทุกคน ราศีแรกนะคะที่จะเป็นราศีที่การเงินการงานความรักพุ่งปังปุริเย่แล้วมีเสน่ห์มากผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคือราศีกันค่ะทุกคนราศีกันนะคะราศีนี้เป็นราศีอันดับ1ของปี66เลยแล้วทั้งปีจะปังเรื่องเงินจะปังเรื่องธุรกิจจะปังเรื่องงานจะปังเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนที่สำคัญที่สุดปังเรื่องของงานต่างประเทศไม่ว่าจะทำงานด้านไหนก็ตามทุกคนปังมากยิ่งโดยเฉพาะโดดเด่นในเรื่องของงานต่างประเทศโอ้โห ยินดีด้วยสำหรับชาวราศีกันนะคะอ่ะราศีที่2ค่ะเป็นราศีที่เหมือนกันเลยถูกโอบอุ้มถูกกอดด้วยจักรวาล แบบเกี่ยวกับการเงินการงานความรักชัดเจนมากทุกคนสมมติว่ามีสามีมีครอบครัวเคยทะเลาะกันอะไรกันก็จะมารักมากลมมาเกลียวกันการงานการเงินที่เคยติดขัดจะค่อยๆคลี่คลายแล้วจะกลายเป็นแบบว่าเงินหลั่งไหลมาทุกทิศทุกทาง อะไรที่ไม่เคยได้ก็จะได้อะไรไม่เคยฝันไว้มันก็จะได้แบบเฮ้ยมันเหนือความฝันอะไรแบบนี้นะคะราศีนั้นก็คือราศีมีนค่ะทุกคนราศีมีนนะคะยินดีกับราศีมีนด้วยนะคะราศีมีนนะคะทุกคนคะไปคอยปักหมุดดูนะ สามีภรรยาที่เคยหองหองแหงแหงกันนะคะทุกคนจะกลายเป็นแบบว่าพูดดีขึ้นจะกลายเป็นสนับสนุนกัน จะกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยพูดกอไก่ก็กอไก่ไปด้วยการชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ แล้วเฮ้ยจากไม่เคยให้เงินก็จะให้เงินหรือแม้กระทั่งเรื่องการเงินการงานก็จะแบบเห็นชัดเจนมากนะคะกับชาวราศีมีนว่าคุณจะแบบ เฮ้ย ออเดอร์มางงๆคนมางงๆเงินมางงๆลาภมางงๆอะไรแบบนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีน ราศีที่3ค่ะนะคะราศีที่3ปังไม่แพ้ราศีกันและราศีมีนนะคะราศีที่3ก็คือชาวราศีเมถุนค่ะทุกคนชาวราศีเมถุนนะคะชาวราศีนี้บอกเลยว่าบางครูบาอาจารย์บอกว่าชาวราศีเมถุนเรื่องทรัพย์มาอันดับหนึ่ง ชาวราศีเมถุนเขาบอกว่าจะได้ทรัพย์จากคู่ครอง คนรัก บริวาร ชาวราศีเมถุนจะเป็นอะไรที่แบบได้ทรัพย์ง่ายกว่า2ราศีด้วยซ้ำได้ง่ายกว่าชาวราศีกันได้ง่ายกว่าชาวราศีมีนเพราะชาวราศีเมถุนนะคะจะได้ทรัพย์ได้โชคได้ลาภจากคนรักถ้าวันนี้คุณมีกัลยาณมิตรที่รักคุณถ้าวันนี้คุณมีญาติพี่น้องที่รักคุณคุณมีภรรยาสามีที่รักคุณคุณมีลูกที่รักคุณหรือบริวารทั้งหลายทั้งปวงทุกคนคะเขาจะนำทรัพย์มาให้คุณแบบง่ายๆสบายๆแทบแบบไม่ต้องลงมือเหนื่อยทำเองเลยสำหรับชาวราศีเมถุนเพราะว่าเป็นในเรื่องของรักเมตตานะคะชาวราศีเมถุนจะเป็นในเรื่องของความรักความเมตตานะคะ ตามนี้เลยค่ะ3ราศีนี้ ปังที่สุด ของปี66แล้วจะปังตั้งแต่เริ่มเห็นชัดสุดๆนะคะหลังวันที่9มกรา นะคะปังแบบเฮ้ย จะเริ่มมีสัญญาณจากจักรวาลนู่นนี่นั่นจะเริ่มมีอะไรแบบนี้ค่ะนะคะที่เห็นชัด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 จนคุณปฏิเสธไม่ได้จนคุณปฏิเสธไม่ได้เลยคือโดยประมาณนะคะประมาณวันที่9มกราเป็นต้นไปจะเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นชัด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  ไปจนครบปีเลยเพราะฉะนั้นนะคะจำไว้เลยนะ3ราศีนี้คุณจดเอาไว้ คุณจะได้บ้าน คุณจะได้รถ คุณจะได้ที่ดิน คุณจะถูกหวยระวังถูกรางวัลที่1 3ราศีนี้ระวังถูกรางวัลที่1นะคะ เนี่ยค่ะทรัพย์ฟุกฟุกเงินฟุกฟุก อะไรเกี่ยวกับอสังหาเงินงานความรักตึง3ราศีนี้ชัดสุดนะคะ